สรยุทธสลดใจ ลูกสาวเจ็บปวด แม่ตาย2วัน พ่อนอนรอตรวจสิ้นลมในรถ โยนกันไปมา ลูกสาวเจ็บปวด เล่าทั้งน้ำตา แม่ตายขณะรอผลตรวจโควิด เพิ่งเก็บกระดูก พ่อสิ้นใจในรถ ขณะรอตรวจคิวสุดท้าย สรยุทธเล่าเหตุการณ์ ลั่นอยากรู้ความจริงก็ดูต่อ ไม่อยากหดหู่ก็เปลี่ยนช่องได้สรยุทธ สุทัศนจินดา เล่ากลางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยบอกว่าเรื่องต่อไปนี้ถ้าไม่อยากหดหู่ก็เปลี่ยนช่องได้ แต่ถ้าอยากรู้ความจริงก็ดูต่อ พร้อมเผยเรื่องราว ผู้สื่อข่าวรับเรื่องราว ชายอายุ 58 ปี เสียชีวิตในรถ ขณะรอตรวจเชื้อ จนหมดลมหายใจในรถ ลูกสาวเผยทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวว่า ครอบครัวสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เพราะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาสูญเสียแม่จากโควิด เพิ่งจะเก็บกระดูก วันอาทิตย์สูญเสียคุณพ่อจากโควิด เหตุการณ์จากพ่อมีไข้สูง ไอแล้วหายใจลำบาก คาดว่าติดเชื้อจากแม่ที่เสียชีวิตเมื่อวันศุกร์ ครอบครัวเห็นพ่ออาการทรุด พยายามพาพ่อไปตรวจเชื้อตามโรงพยาบาล ปรากฏว่าคิวเต็ม ทั้งโรงพยาบาลรัฐ เอกชน ไปตามจุดตรวจที่คิวเต็ม อาการของพ่อรอคิวนานไม่ไหวจนช่วงเช้า น้องพาพ่อไปจุดตรวจเชิงรุกวัดสามัคคีธรรม ลาดพร้าว 80 พอเห็นสภาพพ่อก็บอกต้องรอก่อน เพราะเป็นกลุ่มเสี่ยง จะตรวจให้เป็นคนสุดท้าย พ่อก็ทนรอในรถ จนมีอาการไออาเจียน หายใจไม่ออก สุดท้ายน้องโทรมาบอกไม่รู้จะทำยังไง เรียกเจ้าหน้าที่มาปั๊มหัวใจ แต่ก็ไม่ทัน พ่อเสียชีวิตในรถระหว่างรอตรวจ ครอบครัวทำอาชีพค้าขาย 12 กรกฎาคม แม่เป็นไข้ สงสัยเป็นโควิด หาที่ตรวจไม่ได้เหมือนกัน คิวเต็ม วันที่ 14 กรกฎาคม แม่อาการทรุด นอนไม่หลับ ไอหนัก จนตรวจเชื้อแบบ Rapid Test ผลเป็นลบ พยายามหาโรงพยาบาลตรวจ ประสานไปโรงพยาบาลไหนก็ไม่มีใครยอมรับ ทุกที่บอกต้องหาหลักฐานตรวจเชื้อมายืนยันเป็นทางการกระทั่งวันที่ 16 กรกฎาคม แม่บอกว่าขอนอน กลางคืนนอนไม่ได้ ช่วงสายแม่ก็เสียชีวิต รู้ว่าติดเชื้อหลังเสียชีวิต จนวันอาทิตย์พ่อก็มาเสียชีวิตอีกคน เมียเสียชีวิตขณะรอผลตรวจ พ่อเสียชีวิตขณะรอตรวจ น้องหนูบอกอย่างเดียวว่าเขาให้รออยู่ในรถ เขาไม่ให้ลงจากรถ แม้แต่จะให้น้องหนูไปเอาบัตรคิวเพื่อที่จะมาตรวจ ยังไม่ให้น้องหนูลงจากรถเลยโทรไปหาเบอร์ที่เขาให้มา โยนกันไปโยนกันมา โทรไม่ติดบ้าง ไม่มีคนรับบ้าง เจ็บปวดมากและหดหู่ด้วย แย่มากด้วยความรู้สึกหนูตอนนี้ ต้องแก้ไข มันช้ามาก มันแย่มาก ต้องติดตรงนี้ ต้องไปติดต่อตรงนี้อีกที กว่าจะถึงหมอ พ่อเขาเป็นคนมีอายุ คิดว่าไม่สบายต้องไปหาหมอ หมอเท่านั้นที่ช่วยได้ ตอนนี้เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ ไม่มีโรงพยาบาลไหนที่รับโดยตรงเลย มันแย่มาก ทำไมต้องเป็นแบบนี้ ลูกสาวเผยทั้งน้ำตาสุดเจ็บปวด ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด